ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้ว คำเตือนนะคะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่ะ สี่น้อยเมื่อวานนะคะ ทุกคนใครตามบ้างไหมอ่ะ ถ้าใครนะคะ อยากสนับสนุนแก้วนะคะ กดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ เพื่อจะได้จะมีเป็นกำลังใจนะทุกคน อ่า ได้หนึ่ง ได้เจ็ด ได้สี่ สี่ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ ได้เยอะนะ มันได้เยอะนะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่นั่นก็ไม่ได้นะ นี่ไง สี่ศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งแปดด้วย ได้เยอะจัด โห ปังปังนะคะ ปังปังนะครับ อันนี้ ได้ศูนย์แปดค่ะ ได้ศูนย์แปดนะคะ ได้ศูนย์แปดนะ นี่ไง ศูนย์แปด ศูนย์แปดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ นะครับผม สี่ศูนย์แปดนะ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ สองแปด อ่ะ เดี๋ยวนะ แปดสี่ศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ นี่ แปดสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็นี่ได้สี่ศูนย์อยู่ตรงนี้นะ อืม โอเค แล้วก็ได้ อ่า ศูนย์สี่ค่ะ ได้หนึ่งค่ะ ก็คือหนึ่งสามนั่นเองนะทุกคน เอา เบิ่งดูได้อย่างแดพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ วันนี้ไม่รู้หมู่หรือจ่านะ วันนี้นะ วันนี้ไม่ดูรู้หมู่หรือจ่านะคะ วันนี้ไม่รู้หมู่หรือจ่านะคะ น่ะ นี่คือหน่อยแล้วใช่ไหม อ่ะ ลาวพัฒนาก็บนล่างเลยนะคะ นี่คือของจริงของแท้นะคะ แต่รอบต่อไปไม่รู้นะ หมู่หรือจ่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ได้หนึ่งหนึ่งจ้า หนึ่งหนึ่งตรงนี้ไง เห็นไหม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สองแปดค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ ได้ฝัน อ่า นี่นะ อ่า อันนี้ดาวเมื่อคืนนะดาวเมื่อคืนนี้ต้องขออภัยนะคะคือไม่มานะคะ วี ไอ พี นะคะแต่ว่า ดาวปกติ หนึ่งศูนย์ห้า จับให้เลยนะคะนี่นะคะ นี่ นี่นะนี่นะนี่นะคะนี่นะคะ อ่ะไปดะไปนอยไปนอยไปนอยใครอยากสนับสนับสนุนแก้วนะคะก็โดเนทได้เลยนะคะกดปุ่มตรง Super Thanks นะทุกคนปุ่มขอบคุณอะนะคะ ถ้าใครไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะพูดเผื่อพูดเผื่อ <laughs> จะได้มีกำลังใจเนาะ อ่า เอาไปนะทุกคน อ่าเดี๋ยวค่อยมาจับสามตัวเอาจับไว้เลยก็ได้ อะไรดีล่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด ทุกคน อย่าลืมศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ ศูนย์เก้ากระดกหัวไว้นิดนึงนะฮะแค่นั้นแหละ หนึ่งเก้ายังไงถ้ามีหนึ่งอ่ะมีหนึ่งหกก็ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลับหัวค่ะ ฟันหนึ่งอยู่แล้วนะคะวันนี้ สองเจ็ด กับหนึ่งสองนี้เขาแยกกันแล้วนะทุกคน <laughs> เขาให้เขาแยกกันนะเขาแยกกันทุกคนแยกกันเฉพาะกิจนะทุกคน แยกกันเฉพาะกิจ อืม ศูนย์ห้าให้วินเอาอืมโอเค มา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  เบิ้ลอะไรดีก็เบิ้ลนี่แหละหกตัวของเขานี่แหละค่ะตามภาษาของเรานะ หนึ่งหนึ่ง วันนี้เด่นศูนย์สี่ค่ะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด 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 เน้นอะไรดีทุกคน วันนี้ช้าหน่อยนะ ห้าหนึ่งก็อาจจะเป็นห้าเจ็ดก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าได้อยู่แล้วนี่ไงอยู่ตรงนี้แล้วนะบ่ได้ไปไก่เด้ บ่ได้ไปใส่พี่น้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะ นะครับผมประมาณนี้นะคะสำหรับสี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะอันนี้คือของแท้แน่นอนนะคะทุกคนถ้าใครเอาแนวทางของเราไปนะคะ ถ้าใคร เอาแนวทางของเราไปนะกรุณาให้เครดิตเราด้วยนะคะ บายแก้วบายแก้วโอเคประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะคะเราไม่ใช่แอดไม่ใช่อาจารย์แม่นะชื่อแก้วเฉยๆนะคะทุกคนอ่ะขอให้โชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันเด้อขอให้โชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เฮงๆนะทุกคนชอบแบบไหนแบบนั้นเด้อนะคะโชคดีโชคดีนะ